สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุลมค่ะ มิถุนตุลกุมนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม 2568 ชาวธาตุลมค่ะ ได้แก่ชาวมิถุนนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายน ถึง 14 กรกฎาคม ชาวตุลนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคม ถึง 15 พฤศจิกายน และชาวกุมนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 14 มีนาคม EP นี้เป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ค่ะ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไม่กำลังจะเปิดและอ่านให้ฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์ค่ะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุมนะคะ และยินดีต้อนรับชาวส่องนะคะ ที่มาส่องชาวธาตุลมเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่คิงถือไม้เท้านะคะ The Fool ค่ะ Hangman นะคะ และเป็นไพ่ Empress ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ กับชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูค่ะ มีชาววันศุกร์ด้วย อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คิดถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมบางคนเนี่ยอยู่ในความสัมพันธ์ที่คุยกับชาวต่างชาติ เป็นความสัมพันธ์ที่มีเขาเรียกว่า มีระยะทาง ระยะห่างในเรื่องราวของระยะทางแล้วก็เวลานะคะ หรือแม้แต่กระทั่งระยะห่างในเรื่องราวของอายุ นะ เข้ามาเป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์ก็ได้ ทำให้ความสัมพันธ์นี้มัน ความจริงแล้วมันควรจะพัฒนาแต่ว่ามันหยุดนิ่งนะคะ บางคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่กลับไม่ได้ไปไม่ถึง อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่รู้ว่าอนาคตมันจะไปได้ไกลสักแค่ไหนนะคะ บางคนก็ อยู่ในความสัมพันธ์ที่ อาจจะ ดีลกับ คนที่ มีเจ้าของแล้ว นะคะ หรือบางคนก็พึ่งพากันในเรื่องราวของการงาน connection ในเรื่องราวของการงานแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วสามารถ skip ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลย แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณ ไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากค่ะ เป็นแค่ดวงโดยรวมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมในช่วงเดือนสิงหาคม 2568 เป็นอย่างไรนะคะ World ค่ะ Devil 8 ไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่ฮาลาฟัน ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะแน่ดิไม่ใช่ในอดีตสิ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนสิงหาคม หมายมองว่าตัวชาวธาตุลมเองเนี่ยจะยังคงมีการติดต่อสื่อสารยังคง มีการพูดคุย กันอย่างสม่ำเสมออยู่นะ นะคะ แต่เพียงแต่ว่า ใจหนึ่งก็คุยอยู่ แต่อีกใจหนึ่งก็พยายามที่จะปลงนะ พยายามที่จะ เขาเรียกว่าเดินสายกลาง เหมือนกับว่าถ้าหากว่า คุยโต้ตอบ สื่อสารก็คุย แต่ถ้าหากว่าเงียบหายไป ตัวคุณก็ไม่ได้จะ ดิ้นรนแบบทุกข์ทรมานที่ จะติดต่อสื่อสารอีกแล้ว หรือ ทุกข์ทรมานกับใจตัวเองอีกแล้วอะไรประมาณนี้ พยายามที่จะปลงคือรับรู้ว่ามันเป็นแบบนี้นะ มันมีความคิดถึงอยู่ มันมีความ เขาเรียกว่าอยากคุยอยากเจออะไรต่างๆ มันทุกอย่างมันยังคงมีอยู่ แต่เพียงแต่ว่าตัวคุณน่ะรู้ถึง ความคิด รู้ทันถึงความคิด รู้ทันถึงความรู้สึก รู้ทันถึงความต้องการของตัวเอง แล้วมองความสัมพันธ์นี้ใน ความเป็นจริงมากยิ่งขึ้น จะบอกว่าปลงไหม ไม่มองว่าพยายามปลงอยู่เหมือนกันนะคะ เพื่อที่จะโฟกัสในสิ่งที่เราสามารถที่จะควบคุมได้ แล้วก็สื่อสารอย่างมีเหตุและผลมากยิ่งขึ้น อะไรประมาณนี้นะ จะไม่ฟูมฟาย จะไม่แบบใจร้อน จะไม่แบบทุรนทุราย อันเนี้ยไม่ได้มีแล้วนะคะ ในช่วงเดือนสิงหาคม ก็สงบมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าใน part ของความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมกับคนคนนั้นที่คุณคิดถึงนะคะ ไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นใครอยู่ในสถานะไหนขอให้มีคนที่คิดถึงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณและเขาคิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของชาวธาตุลมก่อน ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนั้นมาดูกันค่ะ ไพ่4ถ้วยนะคะ 8 ดาบ 8 ไม่ใช่ 8 ดาบสิเป็นไพ่6ดาบ และเป็นไพ่8เหรียญนะคะ อีกใบหนึ่งเป็นไพ่7ไม้เท้า ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนี้ ตามหน้าไพ่นะคะ ตัวคุณเองรู้ดีว่าความสัมพันธ์นี้มันมีอุปสรรคแล้วก็ปัญหาอะไรเกิดขึ้น ในความสัมพันธ์นี้ที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดูทุลักทุเลหรือมันมีปัญหาต่างๆ คุณรู้หมดไม่ใช่ไม่รู้นะคะ เพียงแต่ว่าตัวคุณเองยังอยากที่จะประคับประคองหรือว่ายังอยากที่จะไปต่อ ด้วยเหตุผลบางอย่าง อย่างที่ไมค์บอกว่าแต่ละคนเหตุผลของแต่ละคนในความสัมพันธ์ มันไม่เหมือนกัน ความจำเป็น ในการที่จะต้องอยู่ในความสัมพันธ์นี้ก็ต่างกัน บางคนอยู่เพราะลูก บางคนอยู่เพราะครอบครัว บางคนอยู่เพราะงาน บางคนอยู่เพราะความจำเป็นในเรื่องอื่นๆนะคะ ในการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน หรือความรับผิดชอบต่างๆ ซึ่งตัวชาวธาตุลมเองมีเหตุผลนะที่คุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้ไม่ใช่ไม่มีเหตุผล แล้วก็คุณรู้ดีว่าคนคนนี้ บางครั้งก็ไม่ได้ให้สิ่งที่คุณต้องการได้อย่าง 100% แต่ตัวคุณเองอ่ะพร้อมที่จะใช้ เขาเรียกว่าใช้เหตุผลในการต่อสู้กับปัญหาหรืออะไรต่างๆที่เกิดขึ้น ตัวคุณก็ไม่ได้รู้สึกแฮปปี้หรอกค่ะ แต่เพียงแต่ว่าบางครั้งบางทีคนเรามันมีเหตุผลในการที่จะต้องสู้หรือในการที่จะต้องอยู่นะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าคนคนนั้นนะคะ คนที่ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคิดถึงเขาคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณมาดูกันนะคะ ไพ่1ถ้วยค่ะ ไพ่ควีนถือดาบนะคะ ไพ่ Judgment ค่ะ และเป็นไพ่ The Moon โอเค ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ คนที่คุณคิดถึงอาจจะเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุเดียวกันกับคุณ มีชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร มีชาว ราศี มีนลัคนามีนนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คิดถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น ตัว คนที่ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคิดถึง ถามว่าเขาคิดและรู้สึกอย่างไร ตัวเขาเองนะคะ ไม่ได้อยากที่จะตัดความสัมพันธ์นี้ ถึงแม้ว่าเขารับรู้ว่าความสัมพันธ์นี้มันดู toxic มันดูแบบ ไม่มั่นคง หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ปิดบังซ่อนเร้น ต่างๆ เขารับรู้หมดนะคะ ไม่ใช่ไม่รู้ ตัวเขาเองก็ไม่ได้สบายใจนักหรอกนะคะ เพียงแต่ว่า ตัวเขาอะก็ การที่มีคุณอยู่อะมันก็เป็นอีกหนึ่งความสบายใจของเขาเช่นเดียวกัน ถึงแม้ว่าเขาจะให้ความมั่นคงไม่ได้ แล้วเขาก็รับรู้ว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้ คุณก็ไม่ได้สบายใจหรือไม่ได้มีความสุขมากนักหรอกนะคะ แต่เพียงแต่ว่า พอไพ่ควีนดาบขึ้นมาค่ะ มันเป็นภาระหน้าที่ความรับผิดชอบที่มันจะต้องมีจริงๆ ที่ไม่สามารถที่จะตัด หรือละทิ้งไปได้ณตอนนี้ปัจจุบันนี้ แต่ถามว่า ตัวเขาเองอะยังมีความรู้สึกที่ดีให้กับคุณนะคะ เพราะมันมีไพ่หนึ่งถ้วยอยู่นะ ก็ยังคาดหวังความรู้สึกดีๆที่ยังมีต่อกันอยู่นะคะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกัน ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมกับคนที่คุณคิดถึงเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะ ว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบได้เป็นไพ่10ไม้เท้าค่ะ เป็นไพ่คิงถือดาบนะคะ เป็นไพ่9ดาบค่ะ และเป็นไพ่10เหรียญ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ในส่วนของ เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ไม่มองว่าก็ยังคงแบกความสัมพันธ์นี้ไว้อยู่ ก็ยังดันทุลังไปอยู่นะ หมายถึงว่ายังไม่ได้มีการตัดเนาะ แล้วก็โฟกัสครอบครัว โฟกัสภาพรวมมากขึ้น ส่วนในความรู้สึก นะ ชาวธาตุลมเองพยายามจัดการ ความรู้สึกของตัวเองอยู่เหมือนกัน ถึงแม้ว่าจะเดินหน้าได้บ้าง ถอยหลังไปบ้างนะคะ แต่ก็ยังคงพยายามอยู่ทุกๆวันนะคะ ใช้เหตุผลในการตัดอารมณ์ toxic ออกไป แต่บางครั้งบางทีมันก็ยังเหนื่อยอยู่นะคะ เป็นกำลังใจให้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมขอคำแนะนำค่ะ ไพ่ Lover ค่ะ 10ถ้วย 9 ไม้เท้า และเป็นไพ่อัศวินถือถ้วย ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ตามหน้าไพ่บอกว่า ให้เลือก รัก คนที่เขารักเรา ง่ายๆเลย เลือกรักคนที่เขารักเรา แล้วก็รักตัวเองด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เนาะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอด สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ เมย์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่เมย์อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ